LOVEiS Music Foundation ก่อตั้งโดยจิ๊บเทพอาจ ซี อี โอ Love is Entertainment จาก passion เกี่ยวกับดนตรี หลังคลุกคลีในแวดวงดนตรีทั้งในฐานะของผู้บริหารค่ายเพลง และในฐานะของศิลปิน ที่ชื่นชอบดนตรีด้วยเช่นกัน ซึ่งทางมูลนิธิจะมีการสนับสนุนในเรื่องของการเรียนการสอนดนตรี มีการจัดเวิร์กช็อปดนตรีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและเยาวชน เพื่อสร้างสังคมของการสนับสนุนด้านดนตรี ให้กลุ่มเป้าหมายอย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพ ผลักดันดนตรีสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
จริงๆเราคิดเรื่องนี้มานานละแล้วก็ ใช้เวลาในการในการจดทะเบียนในการอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ถึงวันที่ที่สามารถทำได้สำเร็จละนะครับ หวังว่ามูลนิธิจะมีประโยชน์ในในสังคม
ครับ
นะครับจริงๆแล้ว คำว่ามูลนิธิเนี่ยเราคิดมาตั้งแต่ผมเข้ามาทำ LOVEiS ใหม่ๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยว่าอยากจะมีการต่อยอดตรงนี้นะ แต่ที่ดำเนินการจริงๆจังๆเนี่ยประมาณหนึ่งปี
ครับ
นะฮะประมาณนั้น
น่ากลัวหรือเปล่าหรือน้องขาดโอกาส
ก็อยู่กับพวกนี้เยอะๆใช่ไหมเราก็จะมีประสบการณ์นะใช่ป่ะเขาก็จะเล่าให้เราฟังว่า
อืม อืม
พี่ๆน้องๆคนรอบตัวของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาจากที่ไหนอะไรยังไง อย่างตินวันนี้ก็เป็นอาจารย์ด้วย
ครับผม
ก็จะเล่าเรื่องลูกศิษย์ให้ฟังเล่าเรื่องที่มหาลัยให้ฟังอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะพบว่ามันมีมันมันมีมันมี ข้อจำกัดอยู่ นะฮะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยก็คงจะดี
support ให้ยังไงบ้าง
อย่างในอย่างในมหาเอ่ออย่างในมหาลัยเนี่ยคณะอาจารย์เขาก็จะมีเกณฑ์การ
อืม
เลือกอยู่แล้วนะฮะว่าจะต้องมีเอ่อ
ครับ
เขาเรียกอะไรสเปคยังไงบ้างนะครับซึ่ง ซึ่งเราก็สเปคนะเขาเรียกสเปคว่าเขาเรียกอะไร
สเปคสเปคอะ
ครับ
เออ
ตั้งใจเรียนดีนู่นนี่นั่น
เออ
อ่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เอ่อเป็นหน่วยสนับสนุน
ครับ
นะครับหรือว่าตามเอ่อโรงเรียนเนี่ยเขาตอนนี้โรงเรียนส่งมาเยอะมากแล้วนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการของเราเนี่ยในการคัดกรอง ว่าที่ไหนเอ่อที่เราสามารถไปทำได้อย่างเร่งด่วนมากที่สุดแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั่วประเทศเลยใช่ไหม
เรียนเชิญเลยฮะ
อย่างนนท์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสจากแบบของทาง LOVEiS
ของผมเหรอเอ่อของผมจริงๆของผมโอกาสมันหายากสำหรับผมนะตอนนั้นนะแต่ว่าเข้าใจได้ด้วยแหละเราก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยอะเราเราเราไปด้วยการที่เราทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ในพื้นที่ของเรามันโอกาสมันไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นหรือสมมติอะอย่างสมมติผมอยากเข้าใจเรื่องของการร้องเพลงมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ผมแบบอยากตั้งวงกับเพื่อนๆ หันไปทางไหนเครื่องดนตรีมันไม่มีใครแบบ มีประจำตัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันราคาสูงครับมันราคาสูงหรือว่าอยากมีประสบการณ์ร้องเพลงก็ต้องไปร้องลูกทุ่งก่อนนะเท่านั้นเพราะว่าต่างจังหวัดมันไม่มีเวทีสตริงมันไม่มีการจัดอีเวนต์หรืออะไรอย่างเหล่านี้ด้วยซ้ำมัน มันไกลถึงขั้นนั้นน่ะมันไกลถึงขั้นนั้นทั้งที่จริงๆเราก็ถือว่าอยู่ภูเก็ตเหมือนกับตัวเมืองนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่เราสนใจ เพราะนั้นแบบตัวผมมามาในครั้งนี้ก็คือแบบอยากอยากมาบอกต่อน้องๆแหละว่าแบบเออไม่อยากให้พลาดกันเพราะว่าจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมว่ารับจบและเต็มระบบที่สุดนะตอนนี้เลยอะสำหรับผมนะ <laughs> ที่เรียนก็มีนะครับมาสองมหาลัยชั้นนำของประเทศมีที่เล่นมีเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีก็ไม่ได้จัดแบบแบบว่าชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยจัดแบบพยายามให้มันครบที่สุดครบวงจรที่สุดแล้วน้องๆสามารถเริ่มต้นได้ดีในขณะเดียวกันก็มีคุณครูที่ support ครับในเรื่องของการเรียนเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเราวิ่งได้ไม่ดีเลยถ้าเราเดินไม่เป็นเพราะนั้น
อืม
การการที่เราเข้าใจพื้นฐานมันควบคู่ไปด้วยกับการเริ่มต้นมันมันดีเสมอตัวผมวันนี้วันนี้พอเอ่อรับทราบว่าว่าพี่จี๊บเนี่ยเขามีโครงการนี้คือจริงๆตอนแรกเนี่ยพี่จี๊บยังไม่ได้แจ้งผมด้วยนะคือคือไม่มีใครบอกเพราะว่าทุกคนก็เหมือนเกรงใจว่าเราว่างไม่ว่างแต่ผมมาไปเห็นผมเป็นคนกดไลค์คนแรกๆแล้วผมบอกพี่จี๊บว่าผมผมขอมาด้วยได้ไหมผมรู้สึกว่าสิ่งสิ่งที่พี่จี๊บกำลังทำอยู่ตอนนี้มันมันดีมากๆเลยแล้วผมพอช่วยหน่อยได้ก็ก็จะพยายามเข้ามาช่วยหวังว่าหวังว่าจะมีโอกาสที่เข้ามาซึ่งผมว่าจริงๆมันมันใกล้พวกเรามากๆเลยล่ะมากๆเลยแล้วก็เราผมว่าน้องๆอ่ะที่เหลือก็เป็นขึ้นอยู่กับตัวน้องๆจริงๆแล้ว
ห้องเรียนที่สอนนะฮะ
ตอนนี้
ก็ผมมาเป็นตั้งแต่อ่าคนคนหนึ่งเด็กมปลายที่ได้เข้ามหาลัยเหล่านี้ใช่ไหมครับแล้วก็จนจบมาเป็นอาจารย์อ่ะจริงๆผมก็เห็นหลายสิ่งว่า สิ่งเหล่านี้มันต้องมีต้นต้นทุนอะเนาะ ซึ่งอ่าใช้เยอะระดับหนึ่งซึ่งแต่ละครอบครัวก็มีไม่เท่ากัน แล้วยิ่งพออ่าพี่จี๊บแบบเสนอโอกาสที่จะมอบต้นทุนเหล่านั้นช่วยคนอ่ะผมคิดว่ามันมันช่วยได้มากจริงๆนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่า อ่าขอบคุณแทนไปก่อนเลยแล้วก็ใครที่อยากจะมาร่วมอ่ะผมอยากให้ตั้งใจนะเพราะว่า มันดีมากๆจริงๆนะที่จะมีคน support เราก็ขอให้ตั้งใจครับ
ก็ถ้าอย่างประสบการณ์ภูนะครับก็จะเห็นเพื่อนๆจากหลายๆจังหวัดครับจากในมหาลัยอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถมากครับแต่ว่าเขาขาดโอกาสเช่นอย่างเช่นจำนวนทุนที่อาจจะไม่ได้มีมากเพียงพอสำหรับเอ่อความสามารถของทุกคนในคณะอะไรอย่างนี้ครับก็มูลนิธิ LOVEiS ก็สามารถทำให้เพิ่มโอกาสในการสร้างมาตรฐานแล้วก็พัฒนา ของนักเรียนนักศึกษาของมหาลัยของแต่ละที่เนี่ยครับทำให้มันพัฒนาขึ้นมาอีกแล้วก็มีความตั้งใจให้นักเรียนมีความตั้งใจเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรากะทำที่นี่ด้วย แล้วก็ที่ค่ายด้วย
อืม
นะฮะที่ค่ายก็ที่ค่ายเนี่ยมันจะมีห้องเขาเรียกอะไรห้องซ้อมอยู่แล้วนะครับแล้วจะมีบางคลาสที่
อ่า
จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปเล่นที่ที่ห้องซ้อมนั้นเลย เพราะว่ามันนอกจากเป็นห้องซ้อมแล้วเนี่ย น้องๆที่ไปอาจจะมีโอกาสได้เดินผ่านพวกนี้บ้าง
อ่า
พี่
อ่าก็เป็น inspiration ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศของการทำงานที่ค่าย
ครับ
ใช่ถ้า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 ทุกอย่างมัน match อ่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย อยู่ที่น้องๆด้วยนะ อยู่ที่น้องๆด้วย
อืมทำไมถึงสนใจกับเยาวชนฮะพี่จิ๊บสุดท้ายกับการลงทุนกับเยาวชนนี่สำคัญยังไงพี่จิ๊บ
ใช่ไหม เขาเป็นอนาคตอ่ะใช่ไหมวันนี้อย่างเงี้ยเขาทุกคนก็เป็นน้องๆอ่ะแล้วก็กว่าจะเป็นเขาวันนี้มันก็ใช้เวลาทีนี้ แต่เวลาในโลกเนี่ยความรู้สึกผมนะมัน มันมันมันน้อยลงมันสั้นลง นั่นแปลว่า ถ้าเราจะต้องทำตามวิถี ร้อยปีก่อนเนี่ยที่มันต้องใช้เวลาขนาดนั้นเนี่ยวันนี้มันอาจจะช้าเกินไป
ครับ
การที่เราสามารถเป็นสะพานเชื่อมอะไรบางอย่างได้เนี่ยให้มันทำงานได้เร็วขึ้นนะฮะ การมีอาชีพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอายุยี่สิบห้าอีกแล้ว
ครับ
อืม
น้องๆบางคนมีตั้งแต่สิบกว่าอายุสิบกว่าก็ก็หาเงินได้เองแล้ว
อืม
นะฮะ ดนตรีก็เป็นหนึ่งในอาชีพนั้นๆ
ครับ
ถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันกระชับได้มากขึ้น มีมาตรฐานที่ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ย ก็น่าทำ
ก็ได้ฝากหน่อยฮะมูลนิธิชว้นชวน
โอ ผมมีส่วนร่วมน้อยสุดเลยฮะ เอาเอาพี่จิ๊บพี่จิ๊บบ้าง
เขา นี่คือเขาคือคนที่แบบพี่ผมมาคนแรกนะพี่ผมอยากมาผมช่วยอะไรเงี้ยเราก็ appreciate มากอะไรเงี้ยเพราะนนท์ก็เป็นคนดนตรีนะครับทุกคนในนี้เป็นคนดนตรีแล้วก็คนในค่ายเองทุกคนเนี่ยนะฮะก็ พยายามมากที่จะแบบพี่มีอะไรบอกนะอะไรเงี้ยอยากอยากจะเข้ามาจอยอยากเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย เราก็เกรงใจทุกๆคนมากๆเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยอย่างที่นนท์บอกแต่ก็ คิดว่าทุกคนมาด้วยความเต็มใจนะฮะแล้วก็อยากจะส่งต่อ
อืม
ให้กับเจนต่อไปอ่ะนนท์เอาซะหน่อย
พี่จิ๊บฝากฝากเลยฮะ ฝากเอ่อ
ชวนน้องๆหน่อยค่ะ
ชวนน้องๆหน่อยครับ
กิจกรรมนี้ครับ
มาร่วม
น้องๆต้องตั้งใจแค่ไหน อย่างไรบ้าง เพราะว่าจริงๆ เหลือแค่น้องๆแล้วนะ
ใช่ใช่
<laughs> ที่เล่นก็มีที่เรียนก็มีเครื่องดนตรีก็พร้อมอะไรเงี้ย มหาลัยก็พร้อมจะรองรับ เพราะนั้นวัดที่คนอย่างเดียวเลย อ่ะพี่จิ๊บฝากเลยฮะกิจกรรม
เวลาเวลามีคนมา ผมก็ เป็นพี่ระดับหนึ่งใช่ไหมเวลามีน้องๆมาขอพรนะผมมักจะบอกว่าขอให้ ประสบความสำเร็จเท่ากับความตั้งใจนะ
อืมตั้งใจแค่ไหน
มันจะเป็นอย่าง มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอ
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ย ตั้งใจซะนะครับแล้วก็โอกาสมันบางทีมันไม่ได้มาง่ายๆ
ครับ
เราพวกเราทุกคนรู้
ใช่
เอ่อฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมาแล้วเนี่ยนอกจากคว้าไว้แล้วต้อง จับมันไว้ให้มั่น
ครับ
ดู detail ได้ที่เพจใช่ไหมฮะ
นะครับอย่าปล่อยมันไป ใช่ใช่เราไปดูที่เพจ
ฝากได้ที่เพจครับ LOVEiS Music Foundation ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ